สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของรีซเจมมาอัปเดตกันหน่อยครับโอ้โหเรอัลมาดริดอยากจะได้นะครับ อันนี้เป็นรายงานจากอาร์สครับสื่อจากสเปนครับบอกว่าเรอัลมาดริดเป็นแฟนบอลตัวยงของรีซเจมส์ครับแบ็คขวาของเชลซีและอาจจะยื่นข้อเสนอให้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอยากถ่ายเลือดใหม่ว่าจังสั้น เป็นที่เข้าใจกันว่าเรอัลมาดริดครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาเมื่อเข้าสู่ตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรีซเจมส์ครับคือเป้าหมายในระดับท็อปคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าอย่างก็ตามครับจากแหล่งข่าวอย่างเดลิเมลครับสื่อจากอังกฤษเนี่ยเปิดเผยว่าปฏิเสธความเป็นไปได้นะที่รีซเจมส์จะย้ายออกจากเชลซีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเขาเนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับเชลซีไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ รีซเจมส์เนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ซึ่งจะทำให้เขามีสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จนถึงปี 2028 นู่นนะ เพราะงั้นค่าตัวของรีซเจมส์เนี่ยจะมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเชลซีครับอาจจะต้องขายนักเตะหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อปรับสมดุลทางการเงิน หลังจากปีแรกทุ่มเงินไปกว่า 500 ล้านปอนด์ภายใต้เจ้าของใหม่อย่างเสี่ยท็อดด์โบลี่แต่รีซเจมส์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เชลซีไม่อยากจะปล่อยอย่างแน่นอนนะครับ เจากันเซโลแล้วก็ฮวนฟอยครับก็อยู่ในลิสต์เป้าหมายแบ็คขวาของเรอัลมาดริดเหมือนกัน โดยเฉพาะเจากันเซโลครับที่ทำท่าว่าจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่ไบเยิร์นเองก็ไม่น่าจะซื้อขาดด้วยนะครับที่ไปเล่นยืมตัวให้ตอนนี้นะสำหรับเจากันเซโลต้องมาตามจริงครับว่าเรอัลมาดริดจะได้ใครหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้มีข่าวว่าอยากจะได้แบ็คขวาคนใหม่ก็คือเรสเจมส์เจากันเซโลแล้วก็ฮวนฟอยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยวันนี้มีข่าวคราวเพียบนะครับ